สรุป เรื่องราวของเมืองทองกับท่าเรือในวันนี้เนี่ยต้องบอกว่า ถ้าพูดกันตรงๆการจัดตัวเนี่ยผมว่าเมืองทอง เอ่อ rotation มาจากเกมกับอุทัยพอสมควรนะธีรพลเยอะเย้ยเนี่ยกลับมาเป็นตัวจริงนะครับก็ ถือว่าเป็นการเลือกหมากที่ ที่ดีเลยเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยในตลอดครึ่งแรกเนี่ยธีรพลเยาะเย้ยเล่นได้โดดเด่นมากตัดเกมท่าเรือได้หมดเลยผิดกับทางฝั่งท่าเรือที่วันนี้ก็ rotation เหมือนกันจากเกมกลางสัปดาห์กับ บี จี นะครับชาลีชอปปุยก็ได้ลงเป็นตัวจริงแล้วก็รู้สึกว่าเขาจะยังช้ากับเกม เพราะว่าห่างจาก เกมการแข่งขันใหญ่ๆไปนานด้วยนะครับมันก็ทำให้เอ่อจังหวะมันยังมันยังไม่ค่อยทันคนอื่นเขาอะ มัน <coughs> ก็ทำให้ เหมือนเหลี่ยมมันจะมันจะช้ากว่าทุกๆคนไปนะครับพอพอเรื่องของการจัดตัวเนี่ยทั้งสองทีม rotation มาจากนัดกลางสัปดาห์เนี่ยมันจะทำให้ มันต้องมาดูกันว่าที่เหลือเนี่ยคุณภาพในทีมเนี่ยมีใครให้เลือกใช้อะไรยังไง ขนาดไหนปรากฏว่าเมืองทองเนี่ยถ้าถามกันตรงๆ ตัวที่เลือกใช้ในทีมเมืองทองอ่ะ มันเป็นตัวที่เล่นกันอยู่แล้วเขาจะเอาถึงแม้ว่าจะเป็นตัวสำรองก็ตาม อาจที่คุณมีท้วมก็คือตัวที่เคยเล่นอยู่แล้ววิธีการซ้อมวิธีการเล่นมันเหมือนกัน มองกลับกันนะกับฝั่งท่าเรือฝั่งท่าเรือจะใช้ผู้เล่นอยู่เซตเดิมเซตเดียวเซตนี้มาตลอดแล้วก็เปลี่ยนแค่ตามตำแหน่งไม่ได้เปลี่ยนเป็นแผงไม่ได้เปลี่ยนเป็นชุดผมไม่รู้ว่าวิธีการซ้อมของทั้งสองทีมแตกต่างกันยังไงผมไม่รู้ว่าเมืองทองเวลาซ้อมนักเตะที่เป็นตัวสำรองจะได้ลงมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่หรือว่าทีมสิบเอ็ดคนด้วยบ้างหรือเปล่า ฝั่งท่าเรือผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าถ้าเราเห็นแล้วว่าถ้าทรงเนี้ยการ rotation ของท่าเรือ ทำได้แย่กว่าทางฝั่งเมืองทอง นูรูนโอเคดีในเกมกลางสัปดาห์จริงดีในเกมที่แล้วจริงแต่ว่าพอมาเล่นเกมนี้ ผมว่าจังหวะสุดท้ายของนูรูนก็ยังดูขาดขาดเกินเกินอยู่ตามมาด้วย คู่เซนเตอร์วันนี้ก็เปลี่ยนอีกเล่นแล้วอ่ะวันนี้วรุณนามเวทกับ กับทางด้านของ ดาวิดโรเชล่าก็ ออกมาไม่ค่อยดีเหมือนกัน มันช้าทั้งคู่อะไรเงี้ยแล้วยิงลูกแรกพอโดนลูกแรกเนี่ยลูกแรกเป็นลูกที่เอาจริงๆถือว่าประกบผิดไหมก็ไม่ผิดหรอกแต่วิลเลียมพ็อปหม่งดีจริงๆหม่งแรงแล้วก็ มาถึงตัวฟิลิปโรเลอร์ซึ่งบางกว่าแล้วอ่ะ คนประกบกลายเป็นตัวบางกว่ามันก็ไม่ไม่แปลกอ่ะถ้าถามว่าถ้ากวินเซฟได้ลูกนี้ก็ ก็ถือเป็นเป็นเป็น จังหวะที่น่าจะพูดถึงเหมือนกันแต่ว่ากวินก็เซฟไม่ได้อ่ะมันจ่อแล้วอะระยะประมาณสามเมตรมันจ่อแล้วอะหม่งแรงด้วยก็ต้องชมคนหม่งก่อนแล้วว่าวิลเลียมพ็อปหม่งได้ดีมากๆจริงๆก็เปิดมาเปิดมาดีด้วยเปิดมาเข้าหัวเลยนะครับก็ถือว่า ผิดพลาดไปสำหรับทางฝั่งของ ท่าเรือในลูกแรกลูกสองเนี่ยต้องบอกก่อนว่าผมว่า มันเคลียร์กันไม่ขาดอ่ะอืมเคลียร์กันไม่ขาดแล้วเตะมุมเหมือนเดิมเลยเสียจาก set piece set piece นี่แหละ พิชาเนี่ยเปิดมาแล้วมีซาเยฟมงต่อมาให้ธีรพลเยาะเย้ยซึ่ง ไม่มีใครคุมธีรพลเยาะเย้ยเลยเว้ยแม่งแบบปล่อยให้ไอเอี้ยงคือยืนจับบอล แล้วก็พักอกได้ยิงง่ายๆมากต่างกันนะต่างกันเพราะว่าเนลสันโบริยาก็มีจังหวะพักอกยิงกันแต่ว่าจังหวะพักอกยิงของเนลสันโบริยาเนี่ยคือ เออ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สุพรเนี่ยมาถึงตัวแล้วมันไม่ไม่ง่ายเหมือนลูกที่ เมืองทองยิงท่าเรือเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเห็นได้เลยว่าถ้าถ้าพูดมาถึงตรงนี้เราเห็นได้เลยว่าหนึ่งท่าเรือมีปัญหาเรื่องการประกบสองคือเกมรับของท่าเรือจาก set play มีปัญหาไว้ไม่ว่าจะเป็นเตะมุมฟรีคิก เอาไม่อยู่แล้วไม่แล้วเมืองทองไม่ได้เล่นจังหวะแรกนะเมืองทองเล่นสองจังหวะก็คือจังหวะเปิดไปที่ตัวไกลอ่ะทั้งสองลูกเลยซึ่งมันเป็นวิธีการเสียประตูที่มันเหมือนเดิมเว้ย ท่าเรือไม่ได้เรียนรู้จากตรงนี้เว้ยแล้วก็วิธีการบุกของท่าเรือก็ยังเป็นแบบเดิมอยู่คือการ cross จากริมเส้นเข้าไป cross จากริมเส้นเข้าไปเมืองทองวันนี้ท่านวัดกับเกมเจอแบงคอก หรือว่าเกมเจออุทัยหรือว่าเกมเจอบุรีรัมย์เนี่ย คือเออยังไม่เจอแบงคอกเกมเจออุทัยกับบุรีรัมย์ก่อนสองเกมเนี้ยเมืองทองเนี่ยคือต้องบอกเลยนะว่าเกมนี้เล่นง่ายสุดเลยมีหน้าที่แค่ป้องกันการบล็อกจากด้านข้างตัวคู่เซนเตอร์ไม่หลุดจากตำแหน่งประกบตัวให้แน่นแค่นี้พอเดี๋ยวที่เหลือโยนไปแล้วเดี๋ยวพวกพิชาพวกธีรพลเยอะๆเอาไปแก้ไขสถานการณ์กันเองนี่คือการบ้านที่ ผมไม่รู้ว่าทางฝั่งมาดามแป้งโค้ชอูจะได้ทำต่อหรือเปล่าจะไปได้ไกลขนาดไหน แต่มันเป็นจุดที่ต้องแก้ไขโดยด่วนเว้ยวิธีการต้องไม่เล่นแบบนี้แล้วต้องเลิกเล่นการครอสจากริมเส้นได้แล้วเพราะว่าคู่แข่งมันดักได้หมดแล้วคุณมีกองหน้าตัวสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบหรอมันไม่มีไงคุณมีตัวเป้าที่เป็นจามจอมเจ้าเวหาเหรอหม่งกี่ครั้งก็เข้าเหรอก็ไม่ไงกลายเป็นวันนี้ เมืองทองอ่ะหม่งได้ดีกว่าด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเนี่ย ท่าเรือเองคุณต้องเลิกที่จะครอสบอลจากริมเส้นถึงแม้ว่าไอ้ปีกริมเส้นตัวจี๊ดของคุณเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเอ่อเควินหรือว่าฟิลิปหรือว่าบดินหรือว่าปกรณ์เนี่ยเป็นตัวที่แบบจี๊ดริมเส้นอ่ะแต่มันใช้ไม่ได้ผลกับคู่แข่งในไทยลีกแล้วหลับตาจินตนาการภาพท่าเรือคือออกข้างแล้วเปิดท่าเรือคือออกข้างแล้วเปิดเป็นแบบนี้มาตลอดแล้วก็เล่นแบบเนี้ยมาตลอดจนคู่แข่งจับทางได้ซึ่งตอนเนี้ย วันเนี้ยเรามันแสดงให้เห็นเลยว่าเฮ้ยมาริโอจับทางท่าเรือได้เล่นด้วยคุณภาพที่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ ก็ยังจับทางท่าเรือได้ เข้าใจไหมทีเนี้ยอยู่ที่ว่าหลังจากนี้จะเปลี่ยนแปลงยังไงมากกว่าท่าเรือจะโค้ชจะออกหรือเปล่าโค้ชโชคจะมาทำเป็นหัวหน้าสตาฟโค้ชไหมโค้ชอูจะไปเป็นประธานเทคนิคเหมือนเดิมไหมอะไรอย่างนี้ไม่ไม่แน่ใจแต่ว่าโค้ชโชคอะเห็นอยู่ข้างสนามแล้วมาแน่นอนแต่แค่จะมาในรูปแบบไหนครั้งต่อไปวันวันสัปดาห์หน้าท่าเรือจะ ใช้โค้ชคนไหนทำทีมอะไรอย่างเงี้ยก็ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ การบ้านมีเยอะมากนะสำหรับท่าเรือที่จะทำให้กลับมาอยู่ในโมเมนตัมที่ดีแต่ ผมว่ายังไม่ใช่ใน สองสาม เกม